สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงแนวทางให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะนะครับ ผลออกลาวพัฒนาวันที่ สิบห้า เดือนแปดนะครับออก ศูนย์ สาม สี่ หก หก สอง นะครับ ศูนย์ สาม สี่ หก หก สอง เลขล่างที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงก็จะเป็นหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ ออก ศูนย์ สาม ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือ สี่ หก หลักพันกับหลักร้อย ส่วนสามตัวบนนะครับก็คือ หก หก สองนะครับสองตัวก็ หก สองนะครับ ก็เสียดายเนาะ จับให้นะครับจับให้ชุดวินเข้านะครับแต่ว่า ตัวที่ผมเน้นเน้นให้ไม่เข้านะครับ ชุดวินเข้าที่ สี่ หก นะครับชุดวิน สี่ หก ส่วนตัวที่ผมเน้นให้เลขเจ็ดไม่มานะครับมาตัวที่ ไม่ได้เน้นก็คือเลขสี่ ครับซึ่งชุดที่สี่ผมก็จับแค่ สี่ สามไปอยู่ใน สี่ สามนะครับไปอยู่ในในตำแหน่งนี้เนาะนะครับเคลื่อนไปนิดนึงนะครับขยับไปที่ ข้างหน้าเนาะไม่ขยับลงข้างหลัง แต่ถ้าว่าผม จับเลขสี่เน้นที่เลขสี่ก็จะเป็น สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หกนะครับก็เลยไม่ได้จับเนาะจับได้แค่ สี่ สาม ห้ากับหกไม่ได้จับนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดอย่างเดียวเนาะนะครับชุดวินก็ ใครวินก็เข้าที่ สี่ หก เรามาดูวันที่ สิบแปด เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวพัฒนา แนวทางก็พูดไปแล้วเนาะข้างต้นนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็คือตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับซึ่งทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผลมันจะออกอะไรนะครับก็ใช้การคิดการคำนวณนะครับ เรามาดูแนวทางลาวพัฒนานะครับวันที่ สิบแปด เดือนแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับชุดวินวันนี้ได้เลข เจ็ดห้า หนึ่ง ศูนย์เก้า เลขเด่น ได้เจ็ดกับห้า ก็เน้นในที่เลขเจ็ด เจาะที่เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า สามตัวนะครับ จับที่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง นะครับ ก็ให้ชุดนี้เนาะนะครับสามตัว ส่วนใครจะเล่นสี่ตัวเนาะก็เอาชุดนี้ไปเล่นเนาะสี่ตัว ก็ติดสูตรไว้ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับสี่ตัว หรือว่าจะไปตัดเล่นก็ได้เนาะ ผมให้ที่ ห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่ง ชุดเดียวนะครับ จากนั้นสามตัวนะครับ สามตัวก็เน้นในแค่สองชุดนะครับ สองชุดนี้นะครับ เน้นที่เลขเจ็ดวิ่งลูด จุดวินตามนี้เลยนะครับก็จะวินเอา ฉะนั้นตัวหลักๆที่ผมเน้นได้ก็คือ เจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่ง ส่วนใครที่จะเล่นเลขเบิ้ลนะครับก็เล่นที่หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับ เลขเบิ้ลนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด แนวทางคุมส่วนใหญ่เน้นให้เลขเจ็ดก็ระวังเลขหนึ่งนะครับระวังเลขหนึ่งอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเจ็ดไม่มาหนึ่งมีโอกาสมามากที่สุดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ สิบแปด เดือนแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ